ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 843 แผนการใส่ร้าย ตอนที่ 4 พวกเขาแต่ละคนต่างก็คิดว่าอูเสวียต้องมีความแค้นกับเด็กสาวคนนั้นแน่ๆ ไม่อย่างนั้นแล้วจะอยากเอาชีวิตของนางคนนั้นไปทำไมกัน เอ๊ะ เจ้าไม่ได้ทำงั้นหรอ เช่นนั้นก็แสดงว่าต้องมีคนอยากใส่ร้ายเจ้านะสิ ฟ่านจัวก็รีบพูดขึ้นทันที อูเสวียก็พยักหน้าเป็นการตอบรับ พร้อมกับพูดว่าข้าไม่ได้แตะต้องนางเลยสักนิด ก่อนที่ข้าจะลงมือโจมตี นางก็ล้มลงไปแล้ว ซึ่งความจริงนั้น อูเสวียเคลื่อนไหวเร็วมากๆ และเข้าใกล้ฉูหลิงเย่จริงๆ ในสายตาของคนอื่นจึงดูเหมือนว่าอูเสวียโจมตีฉูหลิงเย่ด้วยความเร็วที่มองไม่เห็น แต่ก็ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าอูเสวียที่ว่าจริงๆแล้วนั้นมันเกิดอะไรขึ้น คำพูดของอูเสวียทำให้เชียวชูกับคนอื่นๆคิดหนักทันที ตอนแรกพวกเขาคิดว่าฉูหลิงเย่ทำอะไรบางอย่างที่ทำให้อูเสวียไม่พอใจ นางจึงทำกับฉูหลิงเย่เช่นนั้น แต่เมื่อได้ยินที่ฟ่านจัวกับอูเสวียคุยกัน พวกเขาก็ตาสว่างขึ้นมาทันที ถ้าอูเสวียต้องการจะเล่นงานใครสักคนจริงๆแล้วก็ นางจะไม่ใช้วิธีที่ดึงดูดความสนใจมาที่ตัวเองมากขนาดนี้อย่างแน่นอน ซึ่งนางไม่เคยเปิดเผยเจตนาที่แท้จริงของตัวเองมาก่อน และยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย ที่นางจะพยายามฆ่าโดยไม่มีการเตรียมตัวอะไรเอาไว้เลย เมื่อคิดย้อนกลับไปแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉูหลิงเย่ไม่เหมือนวิธีการตามปกติของอูเสวียเลยแม้แต่น้อย แล้วเจ้าพอจะรู้ไหมว่าใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ฮัวเหยารีบถามขึ้น อูเสวียก็ตอบว่าถ้าไม่ใช่องค์จักรพรรดิก็เป็นองค์ชายสี่นั่นแหละ ข้าเพิ่งปฏิเสธคำชวนขององค์ชายสี่ไป จากนิสัยหยิ่งยโสของเขาแล้ว เขาไม่ปล่อยมันผ่านไปแบบนั้นแน่ สำหรับพวกเขาแล้ว การวางแผนยัดเยียดข้าเข้าคุกวันนี้ แสดงว่าหลังจากนี้จะมีอะไรตามมาอีกอย่างแน่นอน อูเสวียจึงอยากรู้จริงๆว่าองค์จักรพรรดิกับองค์ชายสี่จะมีความสามารถมากขนาดไหนกัน ข้าไม่คิดที่จะออกไปจากที่นี่ตอนนี้หรอก เฟยหยาน ช่วยจับตามองฉูหลิงเย่อย่างใกล้ชิดให้ข้าที พวกนั้นไม่กล้าปล่อยให้เกิดอะไรขึ้นกับฉูหลิงเย่จริงๆหรอก เพราะฉูหลิงเย่นั้นเป็นคนพิเศษ ทำให้ไม่มีใครกล้าทำร้ายนาง และเหตุผลที่พวกนั้นเลือกใช้ฉูหลิงเย่ก็เพราะว่า อย่างแรกเลย ฉูหลิงเย่คือคู่ต่อสู้คนต่อไปของอูเสวีย อย่างที่สอง พวกนั้นตั้งใจจะใช้เมืองพันอสูรที่แข็งแกร่งที่อยู่เบื้องหลังของฉูหลิงเย่ทำให้เรื่องนี้ใหญ่โตขึ้น ถ้าเป็นผู้เยาว์คนอื่นๆก็คงปิดเรื่องไปได้โดยง่าย และเรื่องก็คงจะไม่ใหญ่โตถึงขนาดนี้ แล้วเราต้องขอความช่วยเหลือจากเล่ยเฉินหรือเปล่า เชียวชูถามขึ้น เรื่องนี้เล่ยเฉินจะมาเกี่ยวข้องไม่ได้หรอก เจ้าคิดว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกชูหลิงเย่ล่ะ ในฐานะคุณหนูแห่งเมืองพันอสูร ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับนางแล้วก็ คนของเมืองพันอสูรจะถูกลากเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างแน่นอน เล่ยเฉินเป็นเพียงองค์รัชทายาทของแคว้นหยาน เขาไม่สามารถเข้ามายุ่งได้อยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น องค์จักรพรรดิไม่มีทางให้โอกาสเขาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน อูเสวียอธิบายอย่างใจเย็น ถ้าเล่ยเฉินสามารถทำอะไรกับสถานการณ์นี้ได้ ตอนนี้นางคงไม่มานั่งอยู่ในห้องขังอยู่แบบนี้หรอก เฮ้อ แต่แก่จักรพรรดินั่นเลอะเลือนไปแล้วหรือไง นี่เขาจำเป็นจะต้องใช้วิธีการแบบนี้ด้วยงั้นหรือเนี่ย ทั้งเล่ยเฉินกับเล่ยฟ่านก็เป็นลูกชายของเขาทั้งคู่ไม่ใช่หรอ หรือ อย่าบอกนะว่า เขาจะรู้แล้วว่าเล่ยเฉินไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาน่ะ เชลชูถามขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้าของเขา ทว่าเด็กชายทั้งสองคนนี้ก็ไม่มีสายเลือดขององค์จักรพรรดิเลยแม้แต่น้อยนี่ <laughs> ถ้าชายแก่คนนั้นรู้เข้า เขาจะต้องโกรธมากจนอกแตกตายอย่างแน่นอน อูเสวยก็มองไปยังเชียวชูอย่างอ่อนใจ พร้อมกับพูดว่า ถ้าเขารู้ ป่านนี้เล่ยเฉินก็ตายไปนานแล้ว เฮ้ย เมื่อไหร่เจ้าเด็กโขงนี่มันจะฉลาดขึ้นมาสักทีนะ องค์จักรพรรดิแค่อยากจะให้เล่ยเฉินลงจากตำแหน่งองค์รัชทายาทก็เท่านั้น คงไม่ได้อยากฆ่าเขาจริงๆสักหน่อย แต่เล่ยฟ่านอาจจะไม่ได้คิดแบบเดียวกัน อูเสวียเคยเจอเล่ยฟ่านแค่ครั้งเดียว และเป็นการพบกันแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น แต่เพียงแค่นั้น นางก็สามารถรู้ถึงนิสัยใจคอและภาวะอารมณ์ของเล่ยฟ่านได้ว่า เขาไม่เหมือนกับคนทั่วไป นี่นางแค่ปฏิเสธคำชวนเป็นเพื่อนร่วมเรียนของเขาก็เท่านั้น ในเวลาต่อมานางก็พบว่าตัวเองถูกโยนเข้าคุกซะแล้ว เขาลงมือได้อย่างรวดเร็วจริงๆ อูเสวียก็รีตาลง ดวงตาทอประกายด้วยความรู้สึกที่อ่านไม่ออกยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 844 แผนการใส่ร้าย ตอนที่ 5 อูเสือเงยหน้าขึ้นมา และมองตรงไปยังฮั่วเหยาที่ยังจมอยู่ในความคิด พี่ฮั่ว ทุกคนแข่งขันกันเสร็จแล้วใช่ไหม ฮั่วเหยาก็พยักหน้าตอบรับ นอกจากเขตหนึ่งที่เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นในวันนี้ เขตอื่นๆทุกเขตต่างแข่งขันกันเสร็จแล้ว และได้ตัวผู้ชนะจากทั้ง9เขตมาเรียบร้อย โดยที่ฮั่วเหยากับคนอื่นๆรวม5คนได้เข้าไปใน10อันดับแรกอย่างง่ายดาย อีกกี่วันจะถึงวันตัดสิน10อันดับแรกล่ะ อูเสียถามต่อ อีก5วันน่ะฮัวเหยารีบตอบ5วัน อูเสวียก็ก้มหน้าลงและลุกขึ้นยืนทันที นางเดินไปที่ประตูห้องขัง และดึงเอาปิ่นเงินออกมาจากผม จากนั้นก็เอื้อมมือออกไปนอกห้องขัง และขยับปิ่นไปมาที่รูกุญแจ เสียงกรีดก็ดังขึ้น พร้อมกับที่ประตูห้องขังถูกเปิดออก เชียวชูกับคนอื่นๆที่ยืนอยู่ข้างนอกห้องขังก็พากันอ้าปากค้าง พวกเขาตกตะลึงกับความสามารถในการสะเดาะกุญแจของอูเสวีย นี่น้องอูเสวีย เจ้าไปเรียนวิชาแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย เชียวชูถามพร้อมกับกลืนน้ำลายเสียงดัง ก่อนหน้านี้พวกเขาพร้อมที่จะพังกุญแจกันเต็มที่ แต่ว่าอูเสวียกลับสะเดาะกุญแจได้ด้วยปิ่นเงินอันเล็กๆแค่อันเดียวเนี่ยนะ ข้าเรียนมาจากเพื่อนน่ะ อูเสวียพูดพร้อมกับเสียบปิ่นกลับไปที่ผม นางเรียนวิชาสะเดาะกุญแจจากใครบางคนมา ซึ่งมันก็ทำให้นางไปไหนมาไหนได้ตามใจชอบเมื่ออยู่ที่องค์กร นางไม่คิดว่าหลังจากมาเกิดใหม่ที่โลกนี้แล้ว มันจะมีประโยชน์ต่อนางแบบนี้ โห สุดยอดไปเลย เชียวชูถึงกับอุทานออกมาด้วยความตื่นเต้น แต่อูเสวียกลับไม่คิดเช่นนั้น พร้อมกับพูดขึ้นว่า ข้าไม่เก่งหรอก แต่ถ้าเป็นนางคนนั้น อาจจะใช้เวลาไม่ถึง3วินาทีด้วยซ้ำ เสียงของอูเสวียพูดพลางขาดหายไป นางสลัดความรู้สึกที่เอ่อล้นขึ้นมาในใจทิ้ง และเดินออกจากห้องขัง อ้ายข้านึกว่าเจ้าไม่คิดที่จะออกมาจริงๆซะแล้ว หลงรั่วก็ล้ออูเสวีย ข้าไม่ได้จะออกซะหน่อย อูเสวียก็รีบตอบ นั่นจึงทำให้ทุกคนพากันสับสน จากนั้นนางก็หันหน้าไปหาฮั่วเหยา พร้อมกับพูดว่า พี่ฮั่วช่วยอยู่ที่นี่แทนข้าหน่อย ฮั่วเหยาถึงกับประหลาดใจจนพูดอะไรไม่ออก ผ่านไปครู่หนึ่งเขาถึงนึกได้ว่าอูเสวียกำลังพูดถึงอะไร ข้าต้องออกไปตอนกลางวัน พี่ฮั่วจะอยู่ในห้องขังแทนที่ข้า แล้วข้าจะกลับมาที่นี่ตอนกลางคืน อูเสวียไม่อยากออกไปทั้งแบบนั้น ในเมื่อมีคนอยากให้นางถูกขังอยู่ในคุก แล้วนางจะปล่อยให้พวกเขาทำตามใจชอบได้อย่างไรกันล่ะ นี่น้องอูเสวีย เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ เชียวชูรีบถาม ชูหลิงเย่เป็นคนเดียวที่รู้ดีที่สุดว่าที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เมื่อนางได้สติกลับมา ความจริงจะถูกเปิดเผย พวกนั้นก็จะไม่มีเหตุผลที่จะขังข้าไว้ในคุกอีกต่อไป อูเสียพูด พลางยิ้มมุมปากเล็กน้อย ในเมื่ออยากจะเล่นเกมนัก นางจะจัดให้อย่างดีเลยเชียว เมื่อเข้าใจว่าอูเสียหมายถึงอะไร ฮั่วเหยาก็ไม่ถามต่อ พร้อมกับจัดการเคลื่อนย้ายกระดูกในร่างทันที จากนั้นก็หมุนตัวหันไปมองอูเสวีย นิสัยของฮั่วเหยาเย็นชา และเว้นระยะห่างจากผู้อื่นคล้ายกับอูเสวีย ซึ่งเมื่อเขาตั้งใจเลียนแบบท่าทางและสีหน้าของอูเสวียแล้ว ก็แยกออกได้ยากมากๆ ว่าใครเป็นใคร เมื่อพวกเขายืนอยู่ด้วยกัน จะออกไปตอนนี้หรือว่าพรุ่งนี้ล่ะ ฮัวเหยาถามด้วยเสียงที่เหมือนกับเสียงของอูเสวียเป๊ะๆ อูเสวียก็ตอบว่า คืนนี้ ฮัวเหยาก็พยักหน้าและเดินเข้าไปในห้องขังโดยไม่ลังเลใจ พร้อมกับจัดการล็อกกุญแจกลับเข้าที่ตอนที่เข้าไปด้วย และเนื่องจากทั้งสองคนสวมเครื่องแบบของสำนักศึกษาเฟิงหัวอยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอีก อูเสวียก็ออกมาจากคุกพร้อมกับเชียวชูและคนอื่นๆ ในขณะที่ยังมืดมิดและเงียบสงบ ผู้คุมทั้งสองที่อยู่ตรงประตูคุกก็กำลังนอนกรนกันอยู่ ไม่รู้ตัวเลยสักนิดว่านักโทษที่พวกเขาขังเอาไว้ได้สลับตัวกันไปแล้ว หลังออกมาจากคุกได้ไม่นาน อูเสวียก็เรียกเย่ฉาออกมา ไปที่วังหลวง อูเสวียสั่งการเย่ฉา เย่ฉาก็พยักหน้าเล็กน้อย ร่างสูงของเขาหายไปในความมืดยามราตรีอย่างรวดเร็ว